สวัสดีครับบ่าวหน่อย Channel ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่9เดือนมกราคมพศ2564นะครับ มื้อนี้บ่าวหน่อยสิมารีวิวนะครับ ควายงามสายมูร่าห์นะครับผม เปิดอยู่ราคาเบาๆนะครับผมตามบ่าวหน่อยไปเลยครับ ตัวนี้สายมูร่าห์นะครับ หน้าตางามนะครับ หน้าตาสวยครับผม แข้งขาดี ห้องคอ ห้องคอชัดเจนนะครับหางงามครับผม ถ่ายบางนาวตัดครับ หางยาวลามดีนะครับโคนหางยาวครับ ลำตัวยาวนะครับผม แข้งขาใหญ่ดีครับ ผิวหนาดีนะครับผม ไว้อยากตื่นนะครับผมพอสามารถรีวิวใกล้ๆได้นะครับ ไว้อยากตื่นอยู่นะครับผม ความสูงอยู่138บวกนะครับ แข้งขาดีนะครับผม ตัวนี้บ่าวหน่อยเปิดไว้อยู่65นะครับผม เกษตรกรท่านใดสนใจก็โทรสอบถามบ่าวหน่อยได้นะครับ65ต่อรองในนิดน้อยนะครับผม ตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ท้องใน3 เดือนนิดๆนะครับผม สายมูร่าห์นะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ